เมื่อวานนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีการจัดพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรและก็หอเจ้าบ้านซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับเพื่อให้การจัดงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีนี้ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ เมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นายพุชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นางจารุวรรณโพธิกุศไสยนายกเหล่ากาชาดนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทรซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์และหอเจ้าบ้านซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและให้การจัดงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2558 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคมนี้บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เลยไปถึงสนามหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานกาชาดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เริ่มในช่วงเดือนนี้นะครับใครที่
ครับ อืม
ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ไปอุดหนุนสินค้าได้นะครับทั้งแพรวานะครับแล้วก็ทั้งเรื่องของการดูโปงลางแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้อื่นอีกมากมายนะครับ
ครับ อืม ครับมีจุดสนใจที่เยอะมากนะครับในงานนี้เกือบ2
ครับ
สัปดาห์ทีเดียวในการจัดงานนะครับก็ยัง
ครับ
มีเวลาไปกันได้นะครับ